สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ไอจีทุกคนค่ะ FC น้องไอจี อันนี้ก็เลี้ยงหลานคือเก่านะจ๊ะ ยายแวว เอ๊ะ เอาไปเล่นใส่ เล่นใส่ก็บ่ได้เนาะ นั่นลูกเนาะ ชาวขาทึมน่ะ ชาวขาทึม นั่นน่ะ นั่นน่ะ สวัสดีจ้าป้าลุง คิดถึงไอจีป่ะจ้า ไอจีคิดถึงทุกคนนะคะ น้องไอจีคิดถึงทุกคนจ้า วันที่ 9 นี่ก็ได้ 5 เดือนแล้วจ้ะ เว้าถึงว่าเลี้ยงง่ายบ่ เพิ่นก็เลี้ยงง่ายอยู่จ้ะ เข้าเกณฑ์ที่ว่าเลี้ยงง่ายอยู่ บ่เหมือนลูกชายยายแววจ้ะ เลี้ยงลูกชายสองคน โอ้ย ขี้ไห้ อันนี้เพิ่นไห้ ไห้แต่ยามเพิ่นอยากนอน หิว ปวดขี้ปวดเยี่ยวเท่านั้นแหละ เนาะ คนเก่งเนาะ คนเก่งของย่า คนเก่งของย่า เบิ่งอีหยัง อีหล่าเบิ่งไผ เบิ่งผู้ใด เบิ่งเจ้าของดิ ผู้ใดน่ะอยู่ไหน ผู้ใดเนาะ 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 โอ้ย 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 อยู่ใส่กระต่ายเนาะ ผู้เฒ่าอาบน้ำ นอนเบิ่งมวยแล้ว ตาเวทก็ไปเบิ่งผู้ช่วย ช่วยเพิ่นออกโรงพยาบาลมาจ้ะ เพิ่นเลยไปเยี่ยม เยี่ยมไข้ ไปเลยเลีย ไอจีกับยายอะ ไอจีกับยายแวว ไอจีกับย่า สองคนจ้า ตุ๊ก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  เปิดเพลงให้เพิ่นฟังนี่ เบิดมื้อก็อยู่ได้จ้ะ แต่ยายแววบ่ค่อยเปิดดอก มันเปิดเพลง เพลงเด็กของเพิ่น เพลงช้าง เพลงเป็ด นั่นน่ะ จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ ขึ้นได้ โง่คอ โง่คอนั่นน่ะ คอเพิ่นแข็ง ตึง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  มานอนอู่ใต้ฮ่มมะขามนี่จ้ะ เป็นจั่งใดน้อ คนน้อยนี่น้อ คนน้อยนี่น้อ คือสิอยากนมแล้วล่ะ แต่ยายแววบ่ให้เทื่อ อีกจักครึ่งชั่วโมงก่อน เดี๋ยวสิเอานอนพร้อมนะลูกเนาะ เดี๋ยวย่าจะเอานอนนำนะลูกเนาะ วันนี้ก็เหมือนวันอื่นๆ นอนทีละหน่อย เข้ามายิ้มใส่เฮาเปื่อยๆ เอ๊ะ ฮะ อยากให้ย่าอุ้มติ เอ๊ะ อยากให้ย่าอุ้มติ เอ๊ะ ฮะ อีหล่าอยากให้ย่าอุ้มกะ แม่นบ่ แม่นบ่จ้า น่ะ เสียงหยังอะ จีจ้า <laughs> เป็นความเป็นหงายติลูกติ ฮะ เป็นความเป็นหงายอยู่ผู้เดียวติ จีจ้า สวัสดีค่ะ อยากอ้อนแล้ว อยากอ้อนย่าแล้ว เบื่อละ เล่นคนเดียวตั้งโดนน่ะ เบื่อแล้วจ้า ย่าอุ้มหน่อย ซั่น โอ้เพิ่นเล่นกันจ้ะ โอ้เพิ่นเล่นกันจ้า เอ้ยเสียงอย่างนะ หน้าบ้านเพิ่นตัดหญ้าติลูกติ เอ้ย ตื่นติ หล่าตื่นติ
มีความสุขแท้ลูกกินนมดิ
อาบน้ำแล้วจ้าหิวนม
มีความสุขแท้ มีความสุขแท้
สองคน คลายปาก แซ่บไหมลูกแซ่บ แซ่บจ้าแซ่บที่สุดในสามลูก อร่อยมากเลยค่ะ พ่อมาครับ
พ่อมาครับ
พ่อมาครับ อาบน้ำให้แล้วนม
คุณยายก็ฮ้อนแล้ว กินขึ้นแล้วเบื้องหน้า อยากเล่นก็เพราะอยากเล่นอยากกินก็จะเพราะอยากกินนะก้านี่
ดี ขึ้นไง เป็นเรื่องอย่างนี้
ค้าง
สิปูดเป็นหัวนมออกนะ กินดีๆนะ
ค้างลูกฮะ เวลาอยากเล่นเต้ ฮะ อยากไปเที่ยวไส กินก่อนกินนมก่อน ห้ามตดนะ
<laughs> วันนี้ยังไม่ทันได้อึ
ห้ามตดนะ บ่ทันได้อึแค่นี้
ค่ะวันนี้
อาบน้ำ ค้าง เปิดปียังคุยเสียดิค้าง
เสือจ้าไม่เสือหน่อยจ้า
เสือหน่อยค้าง
เสือหน่อยแล้วนะค้างนี่อีกแล้วน่ะ ให้ให้ห้าเตะ ดีๆ กำแน่นเต๊กนี่ขวดนม ลูกกินน้ำเผาเขาเห็นขวดนม เอาขวดนมมาให้ ลูกค้ามือ กินดีๆกินดีๆ
ตรงนี้อลาดแล้ว
โอ้ยหอนหลาย
หุ่นพี่น้องเอ้ย หุ่นน้องไอจีซิดีไปเลยเนาะหุ่นน้องไอจีนี่เนาะ
เป็นนางแบบเลย
เป็นนางแบบเลยเนาะขาคือแขนอันตั้นได้ว่า
กินให้เบิดเดี๋ยวแม่นิดที่ให้
สิเวลาสิ
กินนมเขาดีๆ เขาแซ่ปั๊มนมให้นะลูก
ไป กินให้เบิด
กินให้เบิด
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
แ
ให้เบิ่ง โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปกินนมกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ๊ะเอ๋
อาบน้ำกินนมแล้วจ้ะ บืนไปหาปู่เพิ่น ปู่อุ้มอย่าเขย่าเดี๋ยวสิอ้อ บ่ออกก็จะอึก เนาะ
ออกดอก
น่าลึกนะ
ยิ้มหน่อยจ้า
มานอนติมื้อนี้ตินอนเที่ยละ ครึ่งชั่วโมง ไปลูกติ
นึกเบิ่งน่ะ
เฮ้ยคนมางามนี่ว่า นะ
มาแล้ว
พอสอบมาแล้ว
มาแล้ว
พอสอบมาแล้วจ้า
มาแล้วพอมารับแล้ว
พอสอบมาหับแล้ว
แม่แน่นอน แม่นิดแน่นอนนี่
ถ้าพอสอบกับแม่นิดนี่แหละ
ไปเนาะ
แนมละแนมรถละ แนมรถเขาละ รู้จักเหรอ
พอสอบถอยเร็วกว่านี้ แม่นิดบ่ถอยรถจังซี่ เนาะ แม่นิดบ่ถอยรถจังซี่ดอก เนาะแม่นิดถอยรถช้าๆ มาแล้วเห็นบ่ <laughs> พูดไอ้บ่ผิดเนาะ เอ๋วะ
ไปยัง
เอ๋วะ ไปนี่ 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 ไปนี่
เอ้ ยไป
ไปนี่
บ้านไป
คือกันบ่พี่น้อง
ฮะ
คือกันบ่พ่อกับลุง
ปูบ่คืออะปู
ฮะ ไปบ้านวะ
<laughs>
ไปได้บ่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ที่ไปแล้วพ่อแล้วครับเอ้ยไปมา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 
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว เหมือนแล้ว เหมือนแล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เบิ่งรถ
เอ้ย มาหน่อย จอย
สวัสดีค่ะ
จอย จอยเอ้ย จอยเอ้ย
เอ้มักหยอกเนาะ ยากก็ประโยชน์มักหยอกนะเอ้ยไง จะเอเลยเนี่ย น้ำลายหยด
ขอขากว่าลูก
จะเอเลย จ๊ะเอ๋ โรคโควิดทั้งหลาย เออ เออ เออ
คัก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  น้ำลายเพิ่น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูจะกลับบ้านแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน หมดละ